สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนก็วันนี้มาแบบใหม่มาแบบเป็นคลิปพูด <laughs> ปกติไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรแบบนี้กับทุกคนนะคะ ก็แวะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายๆใดๆก็ตามนะคะ แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ ใครค้าขายอะไรอยู่ก็ขอให้แบบขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็ขอให้เจอแต่อะไรรอบตัวที่แบบดีอะเนาะพอแบบขอให้เขาเรียกว่าอะไร สิ่งรอบตัวทุกอย่างมันแบบดีไปหมดเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามหนูมานะคะ ติดตามไม้มาแบบฟังมาแบบตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆถึงแม้ว่าหนูจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ตามนะคะ ก็ยังแบบตามกันอยู่ แล้วก็สัญญาว่าปีนี้เนี่ยจะทำคลิปทำคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนได้ดูเยอะขึ้นหลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงจะมีเพลงที่เป็น Official ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้หนู หนูก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ไว้มีโอกาสเรามาเจอกันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Happy New Year นะคะ